สวัสดีสวัสดีพร้อมกัน
เอายัง หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ พ่อน้องตื่นเต้นอ่ะพูดไม่ได้อ่ะ
เออพูดพูดพูดไปก่อน
พูดไม่ได้
เอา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 สเอาสลีปไหม
สคร
อ๋อิ
ปสคริปต์สคริปต์
เอาสคริปต์สคริปต์
เฮ้ย พ่อพ่อพ่อพูดก่อนเลย
เอาพูดพูดก่อน
พ่อพูดก่อนเลยหนูตื่นเต้น
เออพูดแบบ
พ่อเป็นอะไร
หืมกาม
พ่อตื่นเต้นเหรอ อันเนี้ยเขาเรียกตื่นเต้น
หืม พูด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 ไปก่อน เออ
เอาเขารอดูอยู่ว่าชื่ออะไร
เออ พูดก่อนพูดก่อน
หนูตื่นเต้น
อืมไม่ตื่น พูดพูดก่อน สวัสดีครับ